สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้เกษตรพาร์ทไทม์อยู่ที่แปลงมันสำปะหลังระยอง 72 นะครับ แปลงนี้ก็ปลูกวันที่ 17-18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 สิงหาคมนะครับ แปลงนี้ก็อายุใกล้ครบ 3 เดือนแล้วครับ ขาดอีก 3-4 วันนะครับ ก็จะครบ 3 เดือนนะครับ ถ้าใครที่ติดตามเกษตรพาร์ทไทม์มานะครับ ก็จะทราบว่ามันแปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 5 ไร่กับ 1 งานนะครับ ปีที่แล้วแปลงนี้ให้ผลผลิตทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 34 ตันกับ 20 กิโลนะครับ เฉลี่ยต่อไร่ก็ตกอยู่ที่ 6.48 ตันต่อไร่นะครับ แต่ปีที่แล้วนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ปลูกที่ระยะ 80 เซนติเมตรนะครับ คูณ 120 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งด้วยระยะปลูกนี้นะครับ 1 ไร่นะครับ ก็จะมีต้นมันสำปะหลังทั้งหมดประมาณ 1,166 ต้นนะครับ ที่ต่างว่ามันทุกต้นรอดหมดนะครับ สาเหตุที่ปลูกถี่ในปีที่แล้วนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่ใช้ปลูกนะครับ เป็นท่อนพันธุ์ที่นำมาจากมันสำปะหลังอายุ 7 เดือนกับ 10 วันนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่อนพันธุ์ที่อ่อนนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็กลัวว่าหลังจากปลูกแล้วนะครับ จะมีมันสำปะหลังบางส่วนนะครับ ที่ไม่รอดนะครับ ก็เลยปลูกให้ถี่เข้าไว้หน่อยนะครับ ส่วนปีนี้นะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ขยับมาปลูกที่ระยะ 1 เมตรคูณ 1.4 เมตรนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างต้นนะครับ ก็อยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ส่วนระยะร่องก็อยู่ที่ 1.4 เมตรนะครับ ด้วยระยะปลูกที่ห่างขนาดนี้นะครับ 1 ต้นนะครับ 1 ไร่นะครับ ก็จะมีต้นพันธุ์มันสำปะหลังอยู่ที่ประมาณ 1,142 ต้นนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีจำนวนต้นมันสำปะหลังนะครับ ที่หายไปนะครับไร่ละประมาณ 524 ต้นนะครับ ถึงแม้จะมีต้นพันธุ์ที่น้อยกว่านะครับ แต่กลับกันนะครับ ปีนี้นะครับ เกษตรพาร์ทไทม์กลับตั้งเป้าหมายต่อไร่ให้สูงขึ้นนะครับ จากเดิมนะครับที่ได้ไร่ละ 6.48 ตันนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ขยับเป้าขั้นต่ำมาที่ไร่ละ 7 ตันนะครับ ถ้าโชคดีหน่อยนะครับ ก็อาจจะ ได้ถึงไร่ละ 8 ตันนะครับ ก็คือเกษตร Part Time ตั้งเป้าหมายไว้ไร่ละ 7-8 ตันนั่นเองนะครับ การที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะครับ มันของเกษตรพาร์ทไทม์นะครับ ถ้าที่ต่างว่า 1 ไร่นะครับ มีอัตราการรอดของมันสำปะหลังทั้งหมดนะครับ 1,100 ต้นนะครับ จาก 1,142 ต้นนะครับ ถ้าจะให้ได้ไร่ละ 7 ตันนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ต้องทำให้มันสำปะหลังมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 6.4 กิโลนะครับ ต่อต้นนะครับ ถ้าจะให้บรรลุเป้าหมายที่ 8 ตันต่อไร่นะครับ น้ำหนักเฉลี่ยแต่ละต้นต้องอยู่ที่ขั้นต่ำนะครับ 7.3 กิโลนะครับ ซึ่งน้ำหนักเฉลี่ยต่อต้นที่ 6.4 ถึง 7.3 กิโลกรัมนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เมื่อพิจารณาจากการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังของเกษตรพาร์ทไทม์ในปีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอายุยังไม่ครบ 3 เดือนนะครับ ส่วนสูงก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 190 เซนติเมตรแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ มันสำปะหลังของเกษตรพาร์ทไทม์ก็ถือว่ามีส่วนสูงที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ลักษณะการสูงของมันสำปะหลังแตกต่างกันนะครับ เนื่องจากปีที่แล้วนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่ปลูกมันสำปะหลังระยอง 72 นะครับ ซึ่งลักษณะต้นนะครับทรงพุ่มก็จะใหญ่กว่าระยอง 72 อยู่แล้วนะครับ ประกอบกับปีที่แล้วนะครับ ปลูกระยะห่างที่เมตรที่ 80 เซนคูณเมตร 20 นะครับ ก็เลยทำให้บางส่วนนะครับ มีการขึ้นต้นนะครับ แต่ปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าบางโซนจะสูงถึงเมตร 90 นะครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นต้นแต่อย่างใดนะครับ กลับกันก็คือมันสำปะหลังมีทรงพุ่มที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมนะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ให้ได้รับแสงเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับลำต้นก็มีขนาดอวบอิ่มนะครับ และก็มีตาที่ถี่นะครับ ใบก็มีขนาดที่หนานะครับ และก็มีความเขียวเข้มมากกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โจทย์ของเกษตรพาร์ทไทม์จึงอยู่ที่ว่าจะทำยังไงนะครับ ให้มันสำปะหลังของเกษตรพาร์ทไทม์นะครับ ที่ปลูกไปนะครับไร่ละ 1,142 ต้นนะครับ มีอัตราการรอดขั้นต่ำนะครับ 1,100 ต้นนะครับ เดี๋ยวเกษตรพาร์ทไทม์จะพาไปชมอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็มาถึงโซนดังกล่าวแล้วนะครับ โซนนี้การเจริญเติบโตก็จะช้ากว่าโซนเมื่อกี้พอสมควรนะครับ โดยมากก็สูงอยู่ที่เมตร 50ถึงเมตร 70นะครับ โซนเมื่อกี้เป็นโซนที่ ให้ปุ๋ยไปแล้ว2รอบนะครับ โซนนี้นะครับ ตรงหน้าก็เป็นโซนที่ให้ปุ๋ยไปแล้วเพียงรอบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตก็จะเห็นว่า แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ท้ายโซนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีมันสำปะหลัง บางต้นนะครับ ที่เจริญเติบโต น้อยกว่าเพื่อนอย่างชัดเจนนะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจากนะครับ หลังจากปลูกผ่านไปแล้ว 42 วันนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ นำมันสำปะหลังมาซ่อมนะครับนำมาประมาณ 20 ท่อนนะครับ ใส่ถุงหูหิ้วมา พื้นที่ 5 ไร่กับ 1 งานนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ 1 ไร่นะครับ ปลูกมันสำปะหลัง 1,142 ต้นนะครับ 5 ไร่กับ 1 งานนะครับ ถ้าคิดเป็นท่อนพันธุ์ที่ปลูกก็ประมาณ 6,000 ท่อนนะครับ 6,000 ท่อนที่ปลูกไปนะครับ หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 42 วันนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์เดินตรวจทุกร่องนะครับ ทุกต้นนะครับ ปรากฏว่านะครับ มีเพียงต้นเดียวนะครับ ที่ เกิดแล้ว ตายไปนะครับ ก็คือแตกใบนะครับ แต่ผ่านไป จนถึงอายุ 42 วันนะครับ แล้วก็มีอาการแห้งตายนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็เลย ต้องซ่อมไปนะครับ ซ่อมไปทั้งหมด 1 ต้นนะครับ ที่ตายไปนะครับ หลังจากนั้นก็ ซ่อมอีกประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ แต่ว่าสาเหตุไม่ใช่ว่าตายนะครับ แต่เป็นเพราะน้องหมาของเกษตรพาร์ทไทม์นะครับ และก็หมาจรที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ มาขุดคุ้ยนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นมันหักนะครับ ก็ซ่อมไปประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ หลังจาก 10 กว่าต้นแล้วนะครับ ก็ยังเหลือท่อนพันธุ์อีก จำนวนหนึ่งนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็เลยมาขุด พื้นที่ท้ายร่องแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ไม่ได้ไถนะครับ เพื่อที่ปลูกท่อนพันธุ์ที่เหลือนะครับ ก็เลยทำให้โซนนี้นะครับ ดินก็จะแน่นกว่า เพื่อนนะครับ เนื่องจากเป็นดินที่ไม่ได้ไถนะครับ หลังจากปลูกออกมาแล้วนะครับ ถึงแม้จะมีวิธีการบริหารจัดการที่เหมือนกับเพื่อนนะครับ แต่มันสำปะหลังก็ โตช้ากว่าเพื่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนื่องจากดินแน่นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเกษตรพาร์ทไทม์มีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับ ถึงทำให้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่ปลูกนะครับ มีอัตราการงอกและก็การรอดถึง 99.98% นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกท่อนพันธุ์นะครับ ก่อนที่จะขุดถอนนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์จะเข้าไปที่ไร่นะครับ เพื่อทำการสางท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ที่เป็นโรคใบด่างทิ้งนะครับ รวมทั้งท่อนพันธุ์ที่ไม่ได้ขนาดนะครับ โดยขนาดที่เกษตรพาร์ทไทม์ใช้เป็นเกณฑ์ชี้วัดก็คือท่อนพันธุ์ต้องมีขนาด ใหญ่กว่าเหรียญ5 บาทขึ้นไปนะครับ หลังจากที่สางท่อนพันธุ์เสร็จนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็จะให้คนงานเข้าไปตัดท่อนพันธุ์นะครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ ภายในวันเดียวกันนั้นนะครับ ก็ควรที่จะมีการมัดแล้วก็จัดเก็บท่อนพันธุ์ไว้ในร่มนะครับ สถานที่ที่เกษตรพาร์ทไทม์ใช้ในการจัดเก็บท่อนพันธุ์ก็คือหน้าบ้านนะครับ พื้นเป็นพื้นซีเมนต์และกระเบื้องนะครับ ซึ่งข้อดีของการจัดเก็บท่อนพันธุ์ไว้บนพื้น ซึ่งข้อดีของการจัดเก็บท่อนพันธุ์ไว้บนพื้นซีเมนต์และก็กระเบื้องนะครับ ก็จะทำให้มันสำปะหลังนะครับ ไม่แตกรากนะครับ ยอดก็จะยังไม่งอกนะครับ การที่มันสำปะหลังไม่แตกรากและแตกใบนะครับ ก็จะทำให้ท่อนพันธุ์มีความสดนะครับ สารอาหารยังอยู่ครบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็จะทำการตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลังครับ โดยเลือกเอาเฉพาะท่อนที่ 1 ท่อนที่ 2 ท่อนที่ 3 นะครับ โดยมากนะครับ ยกเว้นว่ามีท่อนที่มีลำมันที่สวยจริงๆนะครับ ก็จะเอาถึงท่อนที่ 4 และก็ท่อนที่ 5 นะครับ เนื่องจากท่อนปลายๆนะครับ โอกาสที่มันสำปะหลังจะแตกยอดออกมาแล้ว แห้งตายก็จะมีเยอะนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็จะเน้นไปที่ท่อนที่ 1 ท่อนที่ 2 ท่อนที่ 3 นะครับ หลังจากตัดท่อนพันธุ์เสร็จนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็จะนำไปแช่ในน้ำหมักนะครับ ที่เกษตรพาร์ทไทม์ทำเองนะครับ เพื่อเป็นการเร่งรากนะครับ ซึ่งสูตรที่ใช้ก็คือกะปิ 1 กระปุกนะครับ M150 สูตรที่มีวิตามิน B สูง B12 สูงนะครับ 1 ขวดนะครับ ผสมในน้ำ 200 ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำหมักขี้หมูประมาณ 3 ลิตรนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ก็จะเติมอิมิดาโคลปิดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันปลวกนะครับ ที่อยู่ในแปลงมันนะครับ ก็จะใช้ประมาณ 15-20 กรัมนะครับ ต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับ ก็จะแช่ไว้ประมาณ 15-30 นาทีนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เกษตรพาร์ทไทม์ใช้ตัดนะครับ ก็จะเป็นเลื่อยตั้งโต๊ะนะครับ ซึ่งเกษตรพาร์ทไทม์แนะนำให้ใช้เลื่อยนะครับ ที่มีฟันขนาด 40 เขี้ยวขึ้นไปนะครับ เพื่อความละเอียดนะครับ ซึ่งจะทำให้มันสำปะหลังของเรานะครับ มีแผลตัดที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ไม่มีการแตกนะครับ ซึ่งจะทำให้มันสำปะหลังของเรานะครับ หัวดกนะครับ เนื่องจากรากนะครับ สามารถแตกออกมาได้โดยรอบนั่นเองนะครับ หลังจากแช่น้ำยานะครับ ก็จะมีการบ่มไว้ประมาณ 1-2 คืนครับ แล้วก็นำมาปลูกนะครับ หลังจากปลูกเสร็จนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ก็ จะใช้เวลา หลังจากปลูกเสร็จประมาณ 30-40 วันนะครับ เกษตรพาร์ทไทม์ถึงจะมาเดินดูนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากเกษตรพาร์ทไทม์ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าท่อนพันธุ์ที่เกษตรพาร์ทไทม์ได้เลือกไว้นะครับ จะมีอัตราการงอก อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เกษตรพาร์ทไทม์หวังว่าข้อมูลนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ